โอเคพี่ขอสัก เนี่ย
วันนี้เดิน
สวัสดี
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
ลุงหนวด
เพื่อนๆลุงหนวดนะครับชาว
channel ไหมนี่
ลุงหนวด channel นะครับ
<laughs>
เพื่อนๆนะครับที่ดู YouTube นะครับ
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ
ตอนนี้อ่า ตอนนี้อ่า กี่ทุ่มปะ
ห้าทุ่มแล้ว
จอดำ
โอ้ยช่วยแล้วคสชไงคุณไม่ปรับจูน
อ๋อสี่ทุ่ม
<laughs> พี่
สี่ทุ่มแล้ววันนี้เดินทางมาจากอำเภอพลชัยครับมาหาลุงหนวดครับลุงหนวด
แล้วมัน
channel
แล้วมันกี่องศาแล้วพี่
อันนี้ก็หมีนะครับพี่หมีนะครับ หมีหิวพี่หมีหิว ตอนนี้ไม่ได้ทำคลิปครับ ลำบาก
<laughs> พี่มีหิวไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าไม่มีอารมณ์ทำหรือโทรศัพท์เสีย
โทรศัพท์เสีย ขอความร่วมมือจากประชาชนเลยช่วยด้วย
ช่วยเดี๋ยวพี่ขึ้นเลขไอ้นั้นหน่อยเลขบัญชี
หนึ่งเก้าหนึ่งครับ เข้าตรงไหน
<laughs> ไอ้พี่ แล้วพี่จะเข้ายังไงนี่พี่จอดมอเตอร์ไซค์ใกล้เกิน โอเคโอเคนี่นี่นี่ที่นอนที่นอน
เฮ้ยเข้าไหน ไม่เดี๋ยวเอาไอ้เสื้อนี้ไว้ข้างใน
เออโอเค
เนี่ยมีเสื้อ
ทางนู้น
เห็นปะ
ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
อันนี้อันนี้หลอกนี่
ตกลงพี่นอนนี่เนาะ
ตอนนี้
เรานอนด้วยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้อง
อันนี้เดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวผม เดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวผมลุกไปอาบน้ำ
เออกี่โมงนะ
หกโมง
หกโมงเหรอ
หกโมงเช้า
อ๋อ โอ้แน่นอนว่ะพี่วะ
ขับรถมาไกลด้วยใช่ไหมเป็นไปจะเสร็จ ขับรถมาเกือบ เกือบร้อยโลอ่ะ
ฮะ
ร้อยโลอ่ะน้ำหนักผม
พี่
ขับรถมาบางทีใครว่า
<laughs> ขับรถมาเกือบร้อยโล
เออเกือบร้อยโลอ่ะ
ระยะทางเหรอ
เฮ้อน้ำหนักผม
เฮ้ยพี่กี่เดือนแล้ว
โอ้
ขอเปิดหน่อยนิดหนึ่ง เฮ้ย แมวเอาของเตะ
ยัดในยัดในยัดใน
เอาของเตะเอาของเตะ ว้า
เกงในหมดอายุว่ะรวม
ของเตะ
พอมีบริษัทแอปเปิลไดมอนด์เกงใน
เออพวกเราสามารถเมากันได้ครับสองคน
ว้าเมาเลยหนาว
เดี๋ยวตอนนี้ลมเริ่มมาแล้ว
ไอ้หมดขวดนี่
หมดคนนี้เราโอเคไหม
เออมาหมดขวดนี้ก็เพ่งเนี่ย
เพราะว่า พรุ่งนี้ต้องงานแต่งน้องเนาะ
เอาเดินทางพวกนี้กินเท่าไรเท่ากันเนี่ย
เออพรุ่งนี้หนักกว่านี้แต่
เออพวกนี้ประมาณสองแก้วอ่ะ
<laughs> ของแต้มแล้วกับข้าวเหรอ
กับข้าว
สองถาด
สองถาดหม้อเบอร์สี่สิบอะข้าวอ่ะ
ขอต้มอะไรนะแกงบุญแกงบุญ
มีไปหรอ ไปเดี๋ยวนั้นหน่อยเจอ
เฮ้ยมันต้องมีดิพี่เขมรพวกเราเขมรมันต้องมีดิแกงบุญแกงบุญ
เจอผัดหมี่ไป เจอผัดหมี่มา
โอเคครับ นี่คร่าวๆให้ดูแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องลุงหนวดแล้วเกินสองสองร้อยแล้วสองร้อยกว่าแล้วแต่ผมยังหาหมูหันไม่ได้เลยผมโคตรเสียใจเลยที่ทำตาม สัญญาไม่ได้เดี๋ยวผมจะหาให้ได้
ยาก
โอเคพี่ ฝากช่องผมหน่อยหวัดดีปีใหม่ด้วย
อ่าสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอขอให้
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เอฟ ซี ลุงหนวด channel หน่อย
เอ่อขอให้ เอฟ ซี ลุงหนวด channel นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็เงินทองจะได้ขาดมือนะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับ
โอเค
ลุงหนวด channel
แล้วช่องพี่ล่ะ
เอ่อตอนนี้เอ่อพี่หมีหิวตอนนี้โทรศัพท์เสียครับ
โทรศัพท์